ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิดสายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ เอา พาพี่น้องมาชม พื้นที่ในการขุดโคกหนองนานะครับ วันนี้นะครับ เป็นหน้างานใหม่ครับ จังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอเมืองนะครับ นี่นะครับ พื้นที่ในการขุดนะครับ พื้นที่ที่จะทำการขุดนะครับ ก็รอชมนะครับว่า เราจะขุดในรูปแบบไหนนะครับ เดี๋ยวมารอดูรอชมนะครับ ว่าจะขุดแบบไหนนะครับ ก็ย้ายรถมาลงงานได้ 2 วันแล้วนะครับ แต่ยังไม่ทันได้ลงงานขุดนะ
ว่าแต่ไปสอบใบขับ
<laughs> ว่าแต่ไปสอบใบขับขี่ครับ
สอบได้ใบขับขี่ยังครับ
นี่ก็ตรงนี้นะครับ ในเนื้อที่ 3 ไร่นะครับ ก็น่าจะอีกหลายวันอยู่นะครับ
แจมั้งครับ โอ้ บายนะ
วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะขุดนาแปลงนี้นะครับ แต่น่าจะแบ่งทำแค่ครึ่งหนึ่งนะครับ
แข่งรถบุรีรัมย์ เอาไปเลย
ตรงนี้
เดี๋ยวหกรอบเลย
จะเป็นในแบบก็น่าจะเป็นคลองครับ คลองล้อมรอบครับ แล้วก็มีสระตรงกลางลูกหนึ่งนะครับ
เอาไป
บรรยากาศดีมากครับ รอบๆ ก็จะมีโคกหนองนาเยอะมากนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะอยู่ติดบ้านเลยนะครับ อยู่ติดบ้าน มีแต่สวนรอบเลยครับ เหมาะกับการทำโคกหนองนามากครับ
ไปเหมือนกัน
ก็จะมีเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ขุดไปใกล้เสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ จะอยู่ให้ห่างจากเสาไฟฟ้าแรงสูงนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้พี่น้องได้ดูกันอีกรอบนะครับ หลังจากการขุดไปสักวันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ